ลาก่อนตำนานนักมวยปล้ำฮองโฮแกนเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี สนใจเรื่องราวของนักมวยปล้ำระดับตำนานคนไหนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ ล่าสุดครับมีรายงานข่าวออกมาครับเปิดเผยว่าฮองโฮแกนครับอดีตตำนานนักมวยปล้ำของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นั้นเสียชีวิตแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยจริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็นแฟนมวยปล้ำที่ได้ติดตามข่าวมาบนหน้าสื่อมาแทบจะตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอาจจะต้องใช้คำว่า ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่อาจจะอยู่ในเชิงแบบว่าช็อกมากกว่าที่โอเคแกเสียนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมีการเปิดเผยครับจากสื่อเจ้าใหญ่อย่าง ที เอ็ม ซี นะเปิดเผยถึงประเด็นที่ว่าฮองโฮแกนเนี่ยได้ทำการเข้ารับการผ่าตัดนะครับซึ่งไอการผ่าตัดที่ว่านี้ ผ่าตัดกันตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งเป็นการผ่าตัดเพื่อแก้ไขปัญหาในบริเวณคอเนาะแล้วก็ช่วงหลังอ่าน่าจะเป็น feel แบบกระดูกสันหลังนะเพราะว่าฝั่งของโฮแกนนี่มีปัญหาส่วนนี้มาแทบจะตลอด โดยข่าวลือที่ ที เอ็ม ซี รายงานตอนนั้นเนี่ยนะครับเมื่อช่วงเดือนก่อนหน้าเนี่ยนะเปิดเผยว่าอ่าตัวของโฮแกนนั้นอยู่ในสภาพใช้คำว่าใกล้ตุยอ่ะเออแบบนอนเป็นผักอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเอาจริงก็ต้องบอกว่ามันก็สอดคล้องกับรายงานที่เปิดเผยมาช่วงใกล้ๆกันนะหลังจากนั้นที่มีคนมาเล่านะครับที่บอกว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการผ่าตัดของโฮแกนเนี่ยมันมีปัญหาก็จริงผมผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าโอเคการที่ คนแก่ใช่ไหมอายุเยอะๆเนี่ยไปผ่าตัดหรือเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะ นะครับโดยไอการผ่าตัดของโฮแกนเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผ่าตัดรอบแรกแล้วมีปัญหาแล้วกลับไปผ่าตัดรอบที่สอง นะเพื่อแก้ไขส่วนตรงนั้นแหละให้มันแบบดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไปแต่หลังจากการผ่าตัดรอบที่สองกลับมากลายเป็นว่าโฮแกนเนี่ยอยู่ในสภาวะสมองตุยครับ ก็แน่นอนว่าสมองตุยก็คือแบบว่าเรียกว่านอนเป็นผักเลยประมาณนั้นอะ feel นั้นอะอยากให้นึกง่ายๆแบบนี้นะแต่แน่นอนครับว่าทางภรรยาแล้วก็ตัวแทนของโฮแกนอะไรแบบนี้ครับในการออกสื่ออย่างเงี้ยก็พยายามที่จะมาบอกว่าโอ้ยไม่มีอะไรเรียกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะโฮแกนไม่ได้เป็นอะไรหรือว่าหัวใจโฮแกนยังแข็งแรงดี ซึ่งผมก็เข้าใจนะเพื่อไม่ให้เป็นการเรียกว่าตกอกตกใจเกินไปแต่ คือถ้าใครได้ตามข่าวก็พอจะเห็นภาพว่าโอเคมันอาจจะมีมูลประมาณนึงแต่เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันว่าเออมันจะเป็นอะไรยังไงต่อแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะคือก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้ประเด็นปัญหาของโฮแกนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับสองจุดสำคัญก็คือทั้งหัวใจและก็สมอง นะฮะและแน่นอนว่ามันก็เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาจนส่งผลถึงแก่ชีวิต โดยในเหตุการณ์วันนี้ครับฮองโฮแกน